ก็สำหรับผลงานนะครับ ก็เดี๋ยวจะมีต่อจาก hormones เนี่ยเวลาเดียวกันเลย เดี๋ยวจะมี Side Story ครับ เป็นเรื่องราวที่สร้างจากหนังของ จี ที เอช ทั้งหมด แปด เรื่องด้วยกันครับ ก็จะมีใครคิดถึงสี่แพร่งห้าแพร่งลัดดาแลนด์รถไฟฟ้านะเธอซักซีดเอ่อนู่นนี่นั่นสายลับจากบ้านเล็กอะไรเงี้ย มีหมดเลยครับ แปด เรื่องดังก็ยังไงก็อยากให้รอติดตามกันด้วยครับผมยังไงก็รับรองว่าผลงานจาก จี ที เอช เนี่ยเขา คุณภาพอยู่แล้วก็ติดตามกันครับ
อ๋อครับก็เร็วๆนี้ก็จะมี เอ็ม วี ตัวหนึ่งครับเป็นเพลงของพี่ป๊อปปองกูลครับแต่ตอนนี้ยังบอกไม่ได้ว่าเป็นเพลงอะไรแล้วก็เนื้อหา เอ็ม วี เป็นยังไงฮะแต่ว่ามีนางเอก เอ็ม วี ครับผมเป็นผู้หญิงฮะ ครับก็อยากฝากติดตามกันนะฮะก็จะ on air น่าจะประมาณช่วงเดือนตุลาคมนี้ฮะแล้วก็อยากฝากถึงงาน Hormones Day Hormone Night นิดนึงครับก็จะเป็นงานที่นักแสดงฮอร์โมนทุกคนจะมาทำโชว์เพื่อขอบคุณแฟนๆในการติดตามตลอดซีซั่นหนึ่งนี่ครับเราจะเริ่มขายบัตรกันวันที่ สิบสี่ กันยายนนี้ เวลา สิบโมงเช้าเป็นต้นไปครับหน้าลานพาร์คพารากอนครับแล้วก็จะมีนักแสดงฮอร์โมนไปขายบัตรกันด้วยฮะก็บัตรใบละแปดร้อยบาทนะฮะหนึ่งคนสามารถซื้อได้สองใบครับแล้วก็รายได้ทั้งหมดไม่หักค่าใช้จ่ายแล้วมอบให้การกุศลหมดเลยครับก็อยากให้ทุกคนมาช่วยกันนะฮะนอกจากจะได้รับความสนุกแล้วก็ยังได้ช่วยกันทำบุญด้วยนะครับขอบคุณครับ